สวัสดีครับเพจโดรนเครื่องบินบังคับ RC นะครับ วันนี้เราจะมา ให้ดูนะครับการตรวจสอบก่อนจัดส่งนะครับให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ อของทุกอย่างที่ลูกค้าทุกท่านซื้อจากเพจโดรนเครื่องบินบังคับ RC จะต้องผ่านมือผมก่อน จะต้องได้ผมตรวจสอบก่อนจึงจะออกส่งนะครับ อย่างแรกก็จะเช็ค ภายนอกก่อนว่ามีรอยถลอกตรงไหนอะไรยังไงลูกค้ารับได้ไหมถ้ารับได้ก็ส่งรับไม่ได้เปลี่ยน นะครับแล้วจึงมาเช็คอุปกรณ์ที่ให้มาว่าครบหรือเปล่าคู่มือสายชาร์จ จากนั้นก็มาเช็คแบตเตอรี่นะครับว่าชาร์จเต็มไหมชาร์จภายในกี่ชั่วโมงชาร์จเข้าหรือเปล่า เมื่อเสร็จแล้วก็จะนำโดรนขึ้นไปบิน เพื่อเช็คว่าผิดพลาดตรงไหนเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่าก็จะเป็นการทดสอบกล้องนะครับว่าเข้าไหม Wi-Fi เชื่อมต่อได้ไหมรีโมทเป็นยังไง อ่าข้างบนลมค่อนข้างแรงนะครับแต่ มันค่อนข้างเป็นปัญหาในการทดสอบอยู่ นะครับการทดสอบโดรนผมก็จะมีการเดินหน้าถอยหลังระบบไจโรระบบ จี พี เอส จับได้ไหมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปกติหรือเปล่านะครับขึ้นลงสุดแค่ไหน แบตมีปัญหาไหม อ่าแล้วก็รอโดรนกลับมาจากนั้นก็เช็คระบบ Return Home นะครับจาก จี พี เอส ว่ากลับได้ตรงเป้าหมายหรือไม่
อ่ะโดรนก็กลับมาจอดตามที่มันขึ้นนะครับ อาจจะผิดไปหน่อยเพราะว่าลมแรงนะครับ เราก็สามารถ control ได้ต่อเองแล้วก็เอาลง
อ่าโดรนก็จะไม่มีการเปิดดินนะครับเปิดทรายนะครับเพราะจะใช้มือจับแบบนี้ไม่ให้เปิด
การตรวจสอบนะครับว่า ปกติหรือเปล่าก่อนส่งนะครับทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับก่อนส่งอันนี้ก็ถือว่าปกติดี โอเค
อ่าเมื่อเสร็จแล้วก็นำมาสู่การห่อส่งนะครับห่อเนี่ยก็จะไม่ให้หนาเกินไปเทอะทะนะครับแต่ก็จะไม่ให้บางนะครับสามารถกันกระแทกได้จริง ก็ร้านเพจยืนยันคำเดิมนะครับว่าเพจนั้นซื่อสัตย์กับลูกค้าทุกท่านทุกคนนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนกลัวที่จะโอนเงินให้เพจก่อนเพราะกลัวเพจจะชิ่งหนีนะครับก็ต้องเอามาบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าปัจจุบันนี้ก็ยังเปิดอยู่นะไม่เคยโดนลูกค้าคนไหนแจ้งความนะครับ ก็ คำเตือนสุดท้ายเล่นโดรนให้ปลอดภัยนะครับคิดถึงใจเขาใจเราอย่าเอาโดรนของเราไปรบกวนพื้นที่คนอื่น นะครับอย่าลืมนึกถึงความเป็นส่วนตัวของคนอื่นด้วยนะครับ เล่นโดรนให้ปลอดภัยครับขอบคุณครับ